ไดชาร์จมันชาร์จเยอะจัดเนี่ยสิบหกจุดสองสองสองสามเนี่ย อันนี้เขาเรียกไดชาร์จเกิน อันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องไม่ได้อะไรเลยนะ ไดชาร์จเนี่ยครับมันชาร์จอยู่ที่ปกติมันไม่เคยไม่ควรจะเกิน สิบสามจุดห้า คือมันเกินไปเยอะมากเลยอะและมันไม่ตัดด้วย ในลักษณะนี้เขาจะเรียกว่า overcharge อ๋อโอเครถรถเสียเพิ่งไปทำรถมา
ไม่ได้ทำใจหรอก
เข้าไปหาร้านไดให้ช่างไดเขาเช็คอีกทีหนึ่งบอกเขาว่าร้านแบตเตอรี่บอกว่าตอนนี้มันชาร์จเกิน มันไหม้แล้วครับผม มันไหม้แล้วครับผม เหตุเกิดจากไดชาร์จ สิบหก โวลต์นั่นแหละคุณลุงต้องไปทำไดครับ วันนี้นะครับเราจะมาเช็คเคสนะครับผมคุณลุงรอบที่แล้วมาหาเรานะครับด้วยไดชาร์จ สิบหก กว่าๆนะฮะแต่ว่าคนวันนี้คุณลุงมาทำไปแล้ว รอบที่แล้วนะฮะไดชาร์จเนี่ยอยู่ที่ สิบหก กว่าๆวันนี้คุณลุงไปทำมาแล้วครับผมคุณลุงว่าเหลือแค่ สิบสี่ กว่าเองใช่ไหมครับคุณลุงเหลือ สิบสี่ สุดยอดครับผมเป็นอ๋อเป็นคัทเอาท์วันนั้นเป็นไรลุงอ๋อคัทเอาท์มันเสียอ๋อช่างหมดไปกี่บาท
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทนี่เห็นไหมมันเป็นแค่แบบนิดเดียวเองนะคือมันชาร์จเกินอ่ะเนาะมันชาร์จเกิน สิบหก กว่า มันก็เลยทำให้หม้อเนี่ยครับมันไหม้ใช่ไหมครับแต่พอไปทำเสร็จปั๊บหกร้อยกว่าบาทสุดยอดช่างแจ๋วเลยทำให้หกร้อยกว่าบาทคุณลุงสตาร์ทเครื่องผมหน่อยครับเอาละวันนี้เดี๋ยวเรามาเช็คไดชาร์จของคุณลุงก่อนนะครับผมห้าสิบสี่โอเคเลย ชาร์จดีแจ๋วมากครับผมจริงๆเนี่ยครับบางทีบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องของเส้นผมบนภูเขาจริงๆเนาะเดี๋ยวคราวนี้หม้อลูกของคุณลุงอะครับลูกนั้นอ่ะผมจัดการไว้ให้ละเดี๋ยวผมดูแลให้อย่าลืมไปเช็คตรวจเช็คสภาพรถนะครับผมแล้วก็ดูเรื่องน้ำกลั่นนะครับไม่งั้นนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ครับ